บ
ครับสวัสดีครับอาจารย์
โอ้ยคุณพ่อเอ้ยเลขกันหลุดๆไปเนาะ
ครับผม
มาสิเอาต่างแดนให้ซะเนาะ
ครับผม
อัน อันคุณพ่ออัดเสียงแล้วบ่เนี่ย
เริ่มอัดแล้วครับ
บ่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 ก็คันว่า
เป็นจังไดมีผู้ใดผู้หมานนำบ่ล่ะครับ อาจารย์
จักแล้วบ่เห็นผู้ใดว่าจังไดมา
<laughs>
อืมก็บ่ว่าเขาละ
ครับผม
แต่ว่าของไทยเฮาก็กันบ่ไปตัดซื้ออาจจะได้อยู่ดอกแต่ว่าของไทยผมเฮ็ดแล้วผมจังสิโทรหาคุณพ่อเด้อ
ครับไทยพุ่นละต่อไปพุ่นละเอาลาวไปก่อนเล่นลาวไปนี่ละ
เอา เอาของต่างแดนนี่ล่ะไปซะก่อนคุณพ่ออืม
ครับ ครับ
กากาสิยังเดิมเด้อศูนย์มันเด้อ มี ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดคุณพ่อ
มีศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด
มีหนึ่ง มีสอง มีเจ็ดครับ
อ่าแล้ววันนี้ก็ ก็มีโต๊ะที่เขาไปพาเขากับมีสี่กับแปดนี่แหละคุณพ่อ
ติด มีสี่กับแปดมันบ่ครับ
ครับมีสี่กับแปดนี่แหละสีแรงเข้าไป
ติดสี่กับแปด
กับแปด แล้วก็ผมจับ คู่หายกับสี่หกศูนย์ต่อเก้าเด้อ มี ศูนย์หนึ่งคุณพ่อ
สองตัวมันบ่ครับ
ครับสองตัวศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สองครับ
ศูนย์หนึ่ง พอศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับ
แล้วก็ หนึ่งสองคุณพ่อ
หนึ่งสองครับ
สองหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดครับ
เออแล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ดครับ
แล้วบานิกา ขีดเส้นใต้นี่แหละคุณพ่อขีดเส้นใต้โตอันศูนย์หนึ่งศูนย์สองนี่แหละ
ขีดเส้นใต้
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ก็ ก็เอาตัวกันสามจุดคุณพ่อเด้อ ต้อง
ตัวกันครับ
กันที่ผมเฮ็ดไว้ให้บางหันมันผัด อยู่ไทยพี่เนาะ
ครับ
มันอยู่วนเนาะมันสลับกันเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เอาเอาสี่หนึ่งคุณพ่อ
การมีสี่หนึ่งมันบ่ครับ
ครับสี่หนึ่งตัวแรกสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ตัวที่สองห้าเจ็ด
ห้าเกตครับ
ตัวที่สามนี่มันเป็นอย่างมันคือจังเห็ดผมขาแค่เอาไปไว้อีกเลยนี่แปดเจ็ดนี่คุณพ่อกันไปเลย
แปดเจ็ดมันบ่ครับ
เมื่อกี้มันมาออกไทยเลยเด้
ครับ
แล้ววันที่จับเอาจัก เอาจากสามชุดคุณพ่อเลขสามตัวเด้อ
ครับ
มี หนึ่งเจ็ดสี่
สามตัวหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสี่
เจ็ด ครับ
แล้ว หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้า ครับ
อ่าหกแปดหนึ่ง
หก
แปด
แปดหนึ่งครับ
แล้วก็ขีดเส้นใต้ตัวนี้ล่ะคุณพ่อขีดเส้นใต้ตัวหนึ่งเจ็ดสี่นี่ล่ะตัวหนึ่ง เออขีดใต้ตัวเดียว
หนึ่งเจ็ดสี่นี่มันบ่ครับ
เอาเลขสามตัวน้ำตัวเอาเลขสี่ตัวน้ำจะศูนย์หนึ่งนะคุณพ่อเด้อ
ครับ
เออมีสองหนึ่งเจ็ดสี่คุณพ่อ
มี
อันตัดออกก็สิเป็น
สองหนึ่ง
สองตัว สองตัวล่างอ่ะล่ะ
สองหนึ่งเจ็ดสี่
ครับสองเจ็ดสี่
ครับ
ก็เมื่อกี้นี่ก็คันแม่นเพิ่นไปขึ้นแต้มลงแต้มเอาก็อาจจะถืออยู่ดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
มันมีสี่แปดแปดสี่อยู่หันแล้ววันนี้ก็ถ้าเพิ่นลื้อเอาไม้แล้วเพิ่นประกบไม้ก็มันมีเลขตัวถืออยู่หันอยู่มันก็แรงเข้าใส่กันมันก็สิพอดีอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้ว่าถ้า เอฟ ซีมันก็หยอกเอาเนาะ
ครับ ครับผม
ผมก็เฮ็ดมาได้สุดพอหันวันนี้ก็เที่ยวนี้คือกันเด้อ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เขาเบิ่งก็ ถ้าว่าโอ้มันอาจจะขึ้นแต้มก็ขึ้นเอาเพราะว่าเลขผมมันมาขึ้นแต้มลงแต้มแล้วก็อีกอย่างกันมากเอาไปไว้ไทยก็ได้เอาไปไว้ลาวก็ได้เล่นเดี๋ยวนี้มันสองงวดมันนี่มันซ้ำกันอยู่นี่นะ
ครับ
เอาเอาไว้ไทยบัดไปออกลาวเอาไว้ลาวมักออกไทยไปจังซี่นะ
แม่นอยู่ครับให้ไทยออกลาว
อืมมันคือเป็นนั่นนะ
ให้ลาวออกไทย
บัดนี้คันคุณพ่อคุณแม่ก็มาเบิ่งกับมันว่าโอ๊ยบ่เอาไว้ไทยเอาไปไว้ลาวก็แล้วแต่เด้อนี่เด้อพี่นะเอาผมก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
อืมวันนี้ก็มีเท่านี้นะคุณพ่อเด้อในวันที่สิบเก้าเด้อ
สิบเก้าพฤษภาคมฟังทวนกันเด้อครับผม
คุณพ่อทวนมึงดู
อ้าวสำหรับแนวทางตำลาวอคนปหนึ่งนะครับ
ครับ
งวดวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกแปดเลขติดก็มีโอเลขวิ่นเนาะ
ครับดูวิ่งครับ
มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดแม่นปะครับ
ครับ
เลขติดติดมีสี่กับแปด เนาะ
ครับมีสี่กับแปด
สามตัวก็มีหนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งเจ็ดห้า
ครับ
หกแปดหนึ่งครบปะครับ
ครับ
อ่าสี่ตัวมีสองหนึ่งเจ็ดสี่พิเศษเนาะ
ครับพิเศษพิเศษอันนี้พิเศษ
อ่า ตัวกัน ตัวกันมีสี่หนึ่ง ห้าเจ็ดแปดเจ็ดครบปะครับนี่
ครับ ครบครับ
อ่าต่อไปเป็นชุดเด่นนะครับชุดเด่นก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ครับ
ศูนย์เจ็ด
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด
ครับ
ขีดเส้นใต้ ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองถูกต้องปะครับผม
ต้องครับคุณพ่อครับ
ครับ
มันก็ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มาเบิ่งเนาะคือเลขมันก็ซ้อนกันอยู่ในนี่ละหามันก็มีเด้อที่ที่ลี่อยู่นี่ก็หกก็มีเด้อ เออเก้าก็ซ้อนอยู่น้ำสี่นี่ละสามก็ซ้อนอยู่น้ำแปดนี่ละเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันบ่กอดข้อกันเนาะขัดกอดข้อกันมันก็สิออกคือกันกับผมประกบให้หกตัวนี่ล่ะถ้ามันบ่กอดข้อกันมันสี่สี่สี่แปดมันเนี่ยสิแล่นเข้าไป ถ้าสี่ก็ไปบางทีเก้าก็อาจจะเข้าไปน้ำอาจจะกลับมาเป็นเก้าเจ็ดเก้าสองมูนี่ก็อาจจะเป็นได้เด้อคุณพ่อเด้อยังเก้าศูนย์มูนี่เป็นได้เบิดเด้อ
อืมครับผม
คุณแม่ที่มันพีหน้าเอาบ่บ่เพชรมาได้สูตรเท่านี้แล้วก็พีหน้าเบิ่งถ้าบ่มักคือบ่เม็ดก็ต่อยอดเอาจักน้อยๆจังซี่นะคือพลิกเอา
ครับ
อาจแต้มลงแต้มเพราะว่าสังเกตเบิ่งมันสองสามงวดแล้วเนาะคุณพ่อเนาะที่มันเป็นจังซี่เนาะ
ครับผม
นี่ก็ให้เพิ่นละละทางมันไว้แน่มันมักจะออกกองขาดฮ้อนหลายแหเฮาก็อยากค่อยๆในจักหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
แหสารโดนละปลาถึงแหมันทะลุออกได้นะเอาจังซั่นแหละขอให้โชคดีในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ล่ะสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ